พอเรื่องเกี่ยวกับคาถาอาคมอะค่ะมันมีอะไรที่มันมองไม่เห็นเวลาถ่ายทำไหมแบบหมายความว่าแบบอาถงอาถรรพ์หรืออะไรที่เอ้ยสัมผัสได้
อ่ะฮะ เอาจริงๆถ้าสำหรับผมนะผมไม่ไม่เจอนะแต่ว่า มันก็จะมี
สถานที่ที่เราไปกลัว
มันก็จะมีอะไรที่เหนียวเหนียวเหนียวอ่ะแบบถ่าย
อ่า
ถ่ายไม่เสร็จสักท
อ่าฝนตก
ี เออ
อ๋อ
ถ่ายไม่เสร็จสักทีอ๋อมันมีซีนหนึ่งที่ไม่มีนอตอซีนนั้นเป็นแบบ เป็นฉากที่ผมผมอ่ะต้องโดน โดนแหอาคม
อืม
มาคลุมแล้วแล้วเราโดนลุมโดนลุมยิง
อืม
คือยิงไม่เข้าแต่ว่า โดนลุมยิง แล้วอยู่ในอยู่ในแหแล้วก็ฉากนั้นมีหลายตัวละครมากแล้วพ่อก็ขับรถมาช่วยอะไรเงี้ย
อืม
คือฉากเนี้ยผมจะบอกว่า เออเราถ่ายกันที่กำแพงแสน
อืม
สี่รอบอะ
หนูก็ไปทั้งสี่รอบค่ะ
โอ้เหนียว
เธอเธอมีอยู่ในนี้ด้วยเหรอ
ไม่เพราะฉันต้องรอต่อซีนนี้แหละค่ะ
<laughs> พี่ขอโทษ
ซีนนี้มันเหนียวแล้วจะก็ต้องต่อรอต่ออ่ะใช่
อ๋อเหรอ เหรอเออเออแต่ว่าในซีนอ่ะไม่มีถูกไหมอ่า
ใช่ เราก็จะไปแบบเมาฟรีลูกหมาป่ามาฟรีลูกอย่างเงี้ย
อ๋อใช่
เออ
คือใช่เขาบอกว่าเมาคีปะเนี่ยอันนี้เป็นศัพท์กองคือ
เออ อ่า
เมาคีคือมา
เหมือนมา
มาฟร
ฟรี
แล้วไม่ได้ถ่ายต้องกลับ
ีเออมาแล้วไม่ได้ถ่าย
ใช่ใช่คือซีนที่ผมพูดถึงเนี่ยผมในในความรู้สึกของผมนะผมว่าเป็นซีนที่เหนียวเหนียวที่สุดละ
บ้านเลย
อ่ะ
เพราะจำได้ว่า เอ้ยไอฉากนี้มันยังไม่จบอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ต้องมาคุมมาถ่ายแล้วมันด้วยความที่มันเอฟเฟกต์ด้วยแล้วก็พี่เต๋าโผล่มาอีกถ้าพี่เต๋าไม่โผล่มาอาจจะเสร็จเร็วกว่านั้นเพราะพี่เต๋าโผล่มาทุกคนกำลังสู้สู้กันอยู่แกมาหยุดเวลา แกมาหยุดเวลาหยุดเวลาไม่พอและแกก็เดินถือมีดแกสามารถเลือกที่จะเสียบใครก็ได้ในตอนนั้นอะไรเงี้ย
อืม
เออก็คือก็คือสำหรับผมผมว่าถ้าให้พูดถึงแบบความลี้ลับผมไม่รู้แต่ว่าผมรู้ว่าฉากนี้เราถ่ายในป่าแล้วก็เป็นฉากที่เหนียวที่สุดของเรื่องอืม
ก็กูกูอยู่นะ
ก็กูกูอยู่ก็ก็
เออ
ผัดกันไหว้ไม่รู้กี่คนน่ะก็เหมือนกับแบบเออมันไม่เสร็จสักทีนะเราไหว้กันหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสุดท้ายทำยังไงคะถึงผ่านไปได้
ใช่ ก็
ก็ไปบ่อย
ด้วยระยะเวลาครับไปบ่อยๆวันนี้จบสี่ทุ่มนะได้เท่านี้มันไม่เสร็จจริงๆอ่ะแล้วก็ต้องมาต่อรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ๆมาต่อ
ก็คือด้วยระยะเวลาวันนี้ได้แค่นี้ก็ต้องแค่นี้คือเราจะฝืนมันคงไม่ได้
ใช่ แต่สุดท้ายผมจำได้วันสุดท้ายเหมือนจะเที่ยงคืน
อืม
ก็คือก็คือต้องเอาให้จบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็จะมีแบบว่าไปใน location ที่
ภูมิแพ้หนองแขม
ภูมิแพ้หนองแขมหรือไม่ก็ไปเราไปถ่ายกันที่หนึ่งเป็นเป็นซีนน้ำตกแต่ว่าอยู่หลังวัด
น้ำตก
โอ้ย
ซึ่งเอ่อตอนที่ไปอะตาลอะไปตอนกลางคืนแล้วไปตอนแบบทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นพระเต้ยเดินมาบอกว่านอตอนอตอแล้วอะไร เมื่อกี้เดินผ่านพระมาพระเขาถามว่าวันนี้ถ่ายถึงกี่โมง
อ๋อ
พระเต้ยก็บอกว่าน่าจะประมาณเที่ยงคืนนะครับ
อันนี้อันนี้จริง เธอไม่ได้ไป
แล้วเขาก็บอกว่าฮะเที่ยงคืนเลยเหรอโยมรู้ไหมว่าที่เนี่ยผีดุ แล้ว
ใช่ใช่ใช่เออเออ
แล้วพระเต้ยก็มาเล่าให้ตาลฟังแล้วสักพักหนึ่งพี่พี่เกรซก็เดินมาหาตาลแล้วพี่พูดว่าไงนะ
เออเออจำได้แล้วจำได้แล้ว เออก็คือตอนนั้นมันมีน้องน้องน้องเหมือนแบบเป็นช่างไฟแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนเหมือนเล่าให้ฟังว่า
มี ช่างไฟ
พี่ตรงนู้นน่ะต้นไม้ต้นนู้นน่ะ เออเขาบอกว่ามีคนเคย ปลิดชีพตัวเอง
อ่าใช่
ด้วยด้วยเชือก <laughs> พูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
เออ
นะเออ
ซึ่ง เราต้องเดินผ่าน
แล้วผมผมต้องเดินผ่าน
ตอนคืน
ใช่
เออ
ขนลุกไหม
ต้องเดินผ่านทุกคนนะตรงนั้นนะ
คนลุกแล้วคือเอาเอาจริงๆถ้าสมมติพูดตอนนี้มันก็
ไม่
มันก็มันก็ไม่น่ากลัวเนาะเพราะ
ไม่เออ
เออ
ว่าตอนนั้นก็ก็หมาหอนอยู่
ใช่
เออก็แบบอืมก็น่าน่ากลัวอยู่
แล้ววันนั้นถ่ายถึงเที่ยงคืนอ่ะ
พยายามพยายามไม่มองไม่ปลายตามองอะไรสักอย่างใช่ใช่
เออเขาจะขนลุกไหม
หนูกลัวมาก
ใช่โอ้ยอยากให้ดูกันเยอะๆอ่ะก็แบบเออ จริงๆหลายๆรายการเราก็พูดคือผมเชื่อว่าคนดูน่าจะเห็น ความทุ่มเท ความตั้งใจของพวกเราที่เราเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายทำเรื่อง เอฟเฟกต์อะไรต่างๆเงี้ยครับก็อยากให้มาดูกันเยอะๆคือผมว่ามันมีความเข้มข้นอย่างที่บอกทั้งเรื่องเรื่องบู๊แล้วก็เรื่องรักที่ดำเนินเรื่องไปพร้อมๆกันผมคิดว่า น่าจะเป็นละครแนวที่ช่องสามอาจจะไม่ได้มีมานานแล้วอะไรเงี้ยอยากให้คนได้ดูกันเยอะๆครับ
ใช่ใช่
น้ำตาลล่ะวันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สวยเพราะมีผู้ชายสองคนมาแย่งกัน
เอ้ย
ไม่ได้สวยด้วยตัวเราสวยด้วยตัวบท
<laughs> อันนี้ชอบจัง
ขอบคุณค่ะถ้าแบบเป็นคำชมน้อมรับไว้หมดทุกอย่างไม่แบบอันนี้เลย
น้อมด้วยถ้าไม่ชมก็ขอให้ชม
อ่าใช่
<laughs> บังคับ
คือ ความพิเศษของละเอ่อละครเรื่องนี้ตาลว่าบทละครสนุกมากๆแล้วพวกเรานักแสดงเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าเออจากตัวหนังสือเนี่ยพอมันกลายมาเป็นแบบในรูปแบบของละครเนี่ยมันจะออกมายังไง ผ่านพวกเรามาแล้วที่แบบต่อสู้สู้กันเล่นกันแบบเต็มที่มาแล้วผ่านการตัดต่อผ่าน ซี จี ออกมาแล้วจะเป็นยังไงพวกเราก็ค่อนข้างที่จะแบบตั้งหน้าตั้งตารอพอๆกับทุกๆคนแล้วก็สำหรับเรื่องนี้ตาลว่าตัวละครทุกตัวน่าสนใจมากๆมีเส้นเรื่องเป็นของตัวเองมีความเป็นมนุษย์ค่อนข้างสูงมีรักโลภโกรธหลงในทุกๆตัวเลยดังนั้นตาลว่าละครเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ความสนุกค่ะแต่ว่าทุกๆคนเนี่ยจะได้แบบ
ถูกต้อง
แง่คิดดีๆจากละครเรื่องนี้ด้วย
อืมอย่างที่ตาลบอกก็คือแพรเห็นด้วยมากๆว่าพอแต่ละตัวละครมีที่มาที่ไปมันทำให้ทุกอย่างน่าดูมากเหมือนตัวของ ชื่ออะไรนะบุหลันของนอตอจะเรียกนอตอ
รอต่อด้วย
ของนอตอเองก็แบบเขาไม่ได้ปูมาแค่แบบเฮ้ย เขามีปมเฉยๆนะแต่มันทำให้เห็นถึงความ suffer ของเขาในทุกมิติการที่เขามาเจอคนนี้แล้ว
อืม
การพัฒนา ของตัวละครในแต่ละซีนอะแพรคิดว่าทุกๆครั้งที่แพรอ่านบทแพรจะลุ้นมากๆแล้วแพรชอบอ่านบทอะไรแบบนี้พอแพรได้อ่านบทแบบนี้พอไปทำงานแล้วรู้สึกว่าทุกคนเหนื่อยพี่เหนื่อยทั้งแบบ เฮ้ยต้องใช้พลังกายพลังใจเยอะมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงผู้จัดคนที่อยู่หน้ามอนิเตอร์พี่ๆจัดไฟพี่ๆ prop พี่ๆทุกฝ่ายคือแพรก็เลยรู้สึกว่ายิ่งเห็นทีมที่ เขาเหนื่อยกับสิ่งเนี้ย แพรยิ่งอยากเห็นผลงานมากๆวันนี้มาดูพร้อมกันนะคะ
อืมโอเคเนาะค่ะ
โอเคขอบคุณค่
ได้ครับขอบคุณ
คุณ
ะ
มากครับขอบคุณครับ